สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆมาอีกแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณยายมานี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ผักสด วันนี้คุณยายมีผักเหลือเยอะเลยค่ะ เก็บไว้ ทำวันนี้คุณยายจะทำฮอร์โมนผักสดนะคะ เนี่ยแหละค่ะฮอร์โมนผักสดของคุณยายวันนี้ ผักเหลือเยอะ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรทำฮอร์โมนผักสดดีกว่าเก็บไว้ใช้ เพราะว่าทำไว้ถังที่แล้วเก็บไว้หมดแล้วค่ะ แจกจ่ายด้วยใช้ด้วย ก็เลย มาทำใหม่ นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มีผักสด ใครจะใช้ผักสดผลไม้ได้หมดค่ะ เศษผักเหลือ เหลือกินเนี่ยเราก็เอามาทำได้นะคะ ผักสด วันนี้เผอิญว่ามีนม อันนี้เป็นนม ที่หมดอายุแล้วใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาบำรุงกำลัง แล้วก็มี นมเปรี้ยว อันนี้เป็นสูตรของคุณยายนะคะ สูตรใครสูตรมัน คุณยายทำของคุณยายเองทำมาหลายรอบแล้ว แล้วก็หมดไปแล้ว นี่คุณยายก็อยากจะทำให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งใช้สำหรับ ได้ทุกส่วนของต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชใบพืชดอก ผักผลไม้ เราฉีดพ่นหรือราดโคนต้นได้หมดค่ะ เร่งดอก เร่งผล เรียกว่าใช้ได้ทุกส่วนของต้นไม้ละค่ะ จะใช้ก็อาทิตย์ละครั้ง ผสมน้ำ 20 ลิตรต่อ 2 ช้อนโต๊ะเมื่อ ทำเสร็จแล้วนะคะ ภายใน 15 วันก็ใช้ได้เลยค่ะ เราคนทุกวัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าส่วนผสมของคุณยายจะมีอะไรบ้าง วันนี้คุณยายจะใช้ผักสดนะคะ ผักสดแล้วก็ จะมีน้ำด้วยนะคะ วันนี้คุณยายจะใส่ถังเลยค่ะ อันนี้เป็นถังเล็ก คุณยายทำไม่เยอะ เพราะว่าเรา ใช้แค่ถังนี้ก็เรียกว่าใช้ได้เป็นปีละค่ะ เพราะว่า 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 10 ลิตร โทษทีนะคะ 10 ลิตรนะคะ ประการแรกก็จะเอาผักสดใส่ไปเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ วันนี้ติดมะกรูดมาอีก <laughs> เนี่ยค่ะ ผักแล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ผักเก่าผักใหม่ใส่ได้หมดค่ะ กดลงไป กดเขาลงไปเลยนะคะ15 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ สูตรเนี้ย ใช้ได้ทุกส่วนของต้นค่ะ ฉีดอาทิตย์ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักสดเศษผักอะค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ เศษอาหารอย่าไปใส่นะคะ หลังจากนั้นก็นมอันนี้เป็นนมบูดของคุณยาย พอดีว่านมโรงเรียนเด็กเขา ให้กับสุนัขแล้วเขาไม่กินก็เลยเอามาใส่ได้เลยค่ะ เพราะมันเป็นฮอร์โมน อันนี้จะบำรุงทั้งใบทั้งดอก เรียกว่าบำรุงทั้งต้นน่ะค่ะ ฉีด อาทิตย์ละครั้งนะคะ สูตรนี้คุณยายไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะผักเขาจะหวานแล้วก็นมเปรี้ยวใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้หมดขวดเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวมีผักสดเราก็จะเติมเขาลงไปอีก มีผักก็สามารถที่จะเติมได้หลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ อันนี้คุณยายจะใช้ เนี่ยค่ะครึ่งขวดเลยค่ะให้หมดไปเลย นี่แหละค่ะทั้งบำรุงทุกอย่างนะคะไม่ว่าพืชดอกพืชใบได้หมดฉีดสลับกันไปของคุณยายมีหลายสูตรนะคะคุณยายจะใช้สลับกันไปนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆที่ติดตามยายอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคุณยายทำหลายสูตรจังอ๋อคุณยายใช้หลายสูตรค่ะสลับกันไป ถ้าเราปลูกประเภทผักพืชกินเองเนี่ยนะคะจุลินทรีย์ผักปลอดสารพิษเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายสูตรค่ะ สลับกันไป นี่นะคะแล้วก็หมักไว้15วันนะคะคนทุกวันนะเพื่อนๆเราคนเขาทุกวันค่ะปิดฝาไว้แล้วก็คนทุกวัน เนี่ยค่ะถ้าฝาปิดฝาไว้แล้วก็จะขึ้นเป็นฝาเยื่อๆลอยๆเนี่ยโอเคใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้แหละค่ะไม่ยุ่งยาก เขาก็จะเป็นฮอร์โมนผักสดให้เราใช้พอ15วันเราก็มาฉีด น้ำเราก็ใส่แค่นี้พอนะคะแล้วแต่ใครใช้มากใช้น้อยนะคะแต่คุณยายจะใช้แค่นี้ อันนี้เป็นถังเล็กนะคะไม่ใช่ถังใหญ่ เนี่ยแหละค่ะ บำรุงต้นไม้ทุก ไม่ว่าจะเป็นก้านใบดอกราก พืชผักผลได้หมดนะคะเรียกว่าบำรุงทั้งต้นแหละค่ะให้เจริญเติบโตไว ดอกแข็งแรง ดอกผล ดก สูตรนี้เลยค่ะเราใช้กันไป อย่าลืมนะคะ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10ลิตร เนี่ยค่ะหมักไว้15วัน เอาละค่ะเดี๋ยวไปดู ผลงานของคุณยายที่เคยใช้เขานะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณยายก็จะปิดฝาของคุณยายไว้นี่แหละค่ะแล้วเราก็จะคนหมั่นคนเขา หมั่นคนเขาบ่อยๆอย่างที่คุณยายบอกแล้วก็จะปิดฝาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ใช้ถังตัวนี้เพราะฝาถังเขาไม่มีก็จะปิดเขาไว้ แล้วเราก็จะคนเขาทุกวัน น้ำนี่เราเทออกค่ะ ปิดอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็คนทุกวัน แล้วเราก็ใช้ได้งอกงามทุกสูตรนะคะไม่ต้องกลัวนะคะแต่ว่าเอ๊ะคุณยายทำไมทำเยอะจังเลยหลายสูตรคุณยายอยากทำให้เพื่อนๆดูแล้วเรามันก็ใช้ได้ผลเราสลับกันไปค่ะอันนี้ก็ใช้ได้ทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละครั้ง เอาละค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะที่คุณยายปลูกในเข่งแล้วก็ปลูกจากใบนะคะจำได้ไหมคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ปลูกจากใบเขาเจริญเติบโตเพราะคุณยายใช้สูตรนี้แหละค่ะ เราสลับกันนะคะทุกสูตรเราสลับกันหมด อันนี้ก็เพาะไว้ เพาะดอกไม้ไว้ส่วนนี้มะเขือเทศเห็นไหมคะ งอกงามมากเลยแล้วก็จะมาช่วงนี้เราจะช่วงอัปเดตช่วงท้ายคลิปนะคะเนี่ยค่ะมะกรูดที่ปลูกด้วยเมล็ด ส่วนนี้มะเขือเทศ มะนาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นโหระพาที่ปลูกในตะกร้าเราปลูกจากกิ่งนะคะนี่เหลือใช้นะคะซื้อมา5 บาทก็ปลูกนี่เห็นไหมคะงามแล้ว เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะฮอร์โมน ใช้ฮอร์โมน ผักผลไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ก็เป็นพุ่มเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณยายจะต้องเด็ดเขาออกเด็ดยอดเลยค่ะถ้าเราอยากให้เขาเป็นพุ่มเราต้องเด็ดยอดเขาออก เด็ดยอดเลยค่ะ เขาจะเป็นพุ่มให้เรา เนี่ยค่ะอันนี้เดี๋ยวคุณยายก็จะเด็ดยอดเขาหน่อยเพราะเขาแตกแล้วเราก็เด็ดยอดเลยค่ะ เด็ดยอดเพื่อให้เขาเป็นพุ่มไม่ให้สูงมาก นี่แหละค่ะ แค่นี้ค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะเกิดจากฮอร์โมนน้ำหมักต่างๆที่คุณยายทำคุณยายจะใช้สลับกันไปฉีดไปสลับไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นนะคะเห็นไหมคะเพื่อน เนี่ยค่ะเราจะใช้สูตรนี้แหละค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ดองเลยค่ะ ผักเสี้ยนคุณยายงามดีกันเห็นไหมคะยังไม่ได้ดองเดี๋ยวให้งาม เนี่ยค่ะมีทั้งเม็ดเราไปโรยตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นนี่ผักเสี้ยนไทยนะคะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามเดี๋ยวคุณยายจะอัปเดตเรื่องฮอร์โมนผักให้เพื่อนๆชมตลอดนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ